นี่ก็ต้องกินฤดูกาลเพิ่นเนาะจ้ะ อู้ย ตัวนี้ ตัวใหญ่เด้อจ้ะตัวนี้ กินคำละโตบ่ได้
ได้ไหมกิน
โอ้ยพี่ สวัสดีค่ะ เจ้าของบ้านมาจ้ะพี่น้อง พี่บ่าวแดง เอามาขยับให้พี่ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้อยู่บ้านพี่บ่าวแดงเด้อจ้ะ มาเฮ็ดงานเนาะ มาฮอดก็มาพ้ออึ่งแม่ไข่เด้อจ้ะ แม่เพิ่นต้มอึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าต้มใส่ใบบักขามอ่อนแล้วก็เอามาซั่วเนาะค่ะพี่น้อง หมวยก็บ่เคยกินเนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นว่าต้มซั้วเนาะจ้ะ นี่ อันนี้ปรุงเรียบร้อยเด้อจ้ะ ในนี้ก็จะมีพริกป่น ข้าวคั่ว ต้นหอม ผักชี ผงนัวเนาะจ้ะ ใส่ลงไปในน้ำซุป อุ้ย หอมข้าวคั่วคักจ้ะพี่น้อง อื้อหือ ตาแซ่บแฮง น้ำลายแตก มาจ้า แซ่บๆนำกันจ้ะ ขอชิมน้ำก่อนเด้อ นี่บ่ เขาเรียกว่าต้มซั้ว หอมข้าวคั่วจ้ะพี่น้อง แซ่บ นี่ กินตัวนี้ก่อนเลย อึ่งไข่ อุ้ย พุ้นน่ะจ้ะ มีแต่ตัวไข่ใหญ่ๆจ้ะ อวบๆ อู้หู เปื่อยออกเลยจ้ะ เดี๋ยว อื้อหือ แซ่บ มัน หอม อร่อยมาก มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ ต้มซั้วอึ่งไข่ ครั้งแรก <laughs> เคยกินแต่เป็นอันต้มใส่ใบบักขามอ่อนแล้วก็ต้มยำนะจ๊ะ แซ่บ พุ้นนะ ให้เบิ่งไข่อึ่งจ้ะ อร่อยมาก โชคดีแฮงจ้ะ มาก็ได้กินอึ่งไข่อีก รอบที่สอง ฝนตกนะจ๊ะ อึ่งนี่ก็ต้องกินฤดูกาลเพิ่นเนาะจ้ะ อู้ย ตัวนี้ แน่นๆเลยจ้ะ ไข่ทะลักเลย ตัวใหญ่เด้อจ้ะตัวนี้ กินคำละโตบ่ได้ แซ่บ หัวแข็ง กินบ่ได้ ฟิน อร่อยมาก ตัวนี้ไข่เพิ่นเป็นอ่อนๆ แล้วจ้ะนี่ จะเปิดให้เบิ่งทุกโตเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าออนซอนเนาะจ้ะ โอ้ย คำสุดๆ ต้มอึ่งโคตรไข่ มาเฮ็ดงานเนาะจ้ะ มาก็เป็นทีมงาน แม่กับพี่บ่าวแดงก็ต้อนรับดีดีเนาะค่ะพี่น้อง ต้อนรับดีทุกรอบ ได้กินอึ่งพร้อมจ้ะ อึ่งต้องกินฤดูกาลเพิ่นเนาะจ้ะ มันจั่งแซ่บ ช่วงนี้ก็สิมาบ่อยเนาะจ้ะ ต้มอึ่ง <laughs> ไข่สดกับใส่กับแจ่ว อันนี้ข่าเด้อจ้ะ ใส่ข่า แซ่บ ฟิน นี่ โอ้โห ไข่ มันซ้อนคักจ้ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ รอบนี้ ใหญ่สุดๆ พู้นนะ โอ้ย ไข่ทะลักเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บ พู้นนะจ๊ะบ่ได้เว้าโพดเด้อจ้ะ แน่นทุกโตอีหลีจ้ะ แน่นทุกตัว ดีใจ ได้กินต้มอึ่ง
ได้ไหมกิน
โอ้ยพี่ สวัสดีค่ะ เจ้าของบ้านมาจ้ะพี่น้อง พี่บ่าวเดียว
โอ้
เอามาขยับให้พี่
โอ้ สวัสดีครับ มาแต่ไห้มาแต่นาได้หมดเนี่ย
อือหือชุดเสื้อตัวเก่าอยู่บ่เนี่ย
นี่เสียตัวใหม่สะอาดอยู่เปลี่ยนแล้ว
อ๋อเปลี่ยนแล้วเนาะ กินไหม
ให้กินด้วยปะ
ถ้ากินก็ต้องใช้ช้อนตัวนั้น
โอเคโอ้ช้อนใหญ่เลยปะ
อือฮึ แม่น
อืม
อู้พี่จะไอ้นี่ถือไหมล่ะแบบหนูกินไปแล้วนะจ๊ะ
ตัวไหนโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินด้วยได้ไหม
ไม่มีตัวไหนแต่หมายถึงว่ากินไปแล้วกินได้
อืมไม่ถือทำไมถือมันนัก
อืม
กินอึ่งเนี่ยไม่ได้กินได้นะ
มุกตลอดนะจ๊ะ
อืม ได้กินหนูได้ไหมอะ
หนูมันบ่แม่นหนามันบ่แม่นบ่
อ๋อ
ไม่ใช่หน้ามันเด้ แต่ถ้ามีก็กินได้นะ
อืมอร่อย
เอาจากฟาร์ม
ทำเองป่ะ
ซั่วนะบ่ซั่วเองแต่ว่าแม่เป็นคนต้มใส่ใบมะขามอ่อนไว้ให้
อืม อืม โอ้ทำอร่อยนะเนี่ย
โอ้ยเจ้าบ้านขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่บ่าวแดงเพิ่นก็ต้อนรับหมวยดีแฮงเนาะค่ะกับแม่ มากับหัวหน้าตาเนาะค่ะมา พี่น้องเด็กร้องนะคะ ซีรีส์ ก็สิจัดให้เร็วๆนี้เด้อค่ะพี่น้อง
อืม
ได้ข่าวว่า กินอึ่งแบบบ่อยแล้วนะนึกว่าพี่แบบ
กินตลอด
อิจฉา
เยอะมากเพื่อนขาย
แถวบ้านน่ะโตบ่ใหญ่ปานนี้เดะ
อืม
ใหญ่อยู่แต่ว่าบ่ได้ใหญ่ทุกโตปานนี้นะ
กินตลอด2-3 วันกินตลอด
อืมหนูให้หนึ่งคำพี่
อืม
ให้หนึ่งคำ แซ่บ
อืม
ดีใจแฮงได้กินอึ่ง
จริงๆอ่ะ พี่นอนอยู่บ้านเนาะ หมู่มันทักมาบอก
อืม
แดงงัว มาเอาอึ่งเด้ออึ่งหลายอยู่บ่เพื่อนวะ อึ่งบอกว่าเพื่อนบอกว่าบ่หลายปานใดหรอกประมาณ120กิโลเพื่อนว่า
อุ๊ยบ่หลายบ่หลายเลย
บ่หลายเพราะว่า เพื่อนบอกว่าเอาเป็นตันก็ได้
อืม
อันนี้บ่ได้ขายของนะ <laughs> เว้าให้ฟังซื่อ
อย่าทักมาซื้อเพจหมวยเด้อจ้ะบ่ได้ขายเด้อจ้ะเพื่อนพี่บ่าวแดงขายเนาะจ้ะ
บ่ได้ขายบ่ได้ขายครับ แค่เล่าให้น้องฟังซื่อๆครับ
อ๋อ
หมู่บอกว่าคันสิเอาไปตันก็ได้น้องหมู่ว่าวู้มันหลายขนาดนั้นบ่เพื่อนอีหลีหมู่ว่าวู้
อื้อฮือ โอ้โฮหามาแต่ไสน้อ
จักหมู่หามาจากไสครับหมู่หาได้หลายครับ
อืมหลายอีหลีเมื่อกี้มาก็เห็น10กว่าโลจ้ะที่ว่าอยู่ในกระ
มื้อนี้อ่ะที่หมู่เอามา120กิโลอ่ะทั้งเบิดอ่ะตรงที่หมู่ไปเอาของอ่ะเขาเอามา4ตันน่ะ
อือฮึ 4 ตันนี่4,000โลนะ
อึ่งอ่ะ ใช่4ตันน่ะ แต่ว่าเพื่อนน่ะรับมาแค่120กิโล แต่ไม่ได้ถามนะว่าเขารับโลมาเท่าไหร่
อืม
นะครับผมก็ซื้อต่อหมู่ผมไม่กินคือกันครับพี่น้อง <laughs> ดูเบิ่งไข่พี่น้องอู้ คุณน่ะ
ไข่หลายอีหลีจ้ะไข่แน่นทุกตัวจริงๆ แล้วอึ่งไซซ์แบบสวยมากๆงามมีแต่ตัวอวบๆได้ข่าวว่าพี่ช่วงนี้แบบไดเอตบ่ออกกำลังกายนะ
ไดเอทนั่นแหละพี่ต้องควบคุมหุ่นเพราะว่า FC บอกว่ากลัวใส่ชุดเจ้าบ่าวไม่หรอ
อ้าวจะแต่งงานแล้วบ่
ใช่แต่งกับน้องหมวยแหล้ว
อืม อย่าไปโกหกเพิ่น
ว่าหยอกว่าหยอกครับ
ในคลิปบ่ ในคลิปนะเออแม่นอยู่เอาใบ้ให้
อืม
ในซีรีส์
ไม่มีแมงเม่าเลยนะนี่เนาะ
บ่แม่นมีแต่แมงเม่าบ่
ไม่มีอ่ะ อร่อยมาก
โอ้ยพู้นน่ะ ไม่ได้พูดเวอร์อีหลีเดะแบบ
ตอนแรกว่าจะไม่กินเนี่ย
ทำไม
เห็นน้องหมวยกินแล้วเป็นตาแซ่บครับ
อืม
นั่งเลย ทำงานอยู่ เห็นน้องบอกอร่อย นึกภาพตามหิวตามเลยครับพี่น้อง <laughs> อยากตามน้องไปเลย
เป็นตาแซ่บบ่เคยกินคือกันแบบ ต้มซั่วเทื่อแรกในช่องแม่นเคยกินแต่เป็นต้มใส่ใบบักขามอ่อนกับต้มยำ
บ่แซ่บบ่ อุ้ย แซ่บต้มซั่วมันสิแซ่บนะครับอันนี้บ่ได้ โอ้ต้มซั่วมันแซ่บอยู่แล้วนะ
บ่แถวบ้านบ่ค่อย เหมือน ไม่ได้ทำแบบนี้นะเขาต้มแต่ใส่ใบมะขามอ่อน
บ่ นั่งผิดข้างอีกแล้วมื้อนี้ครับ <laughs> ผิดฝั่ง
พริกข้างบ่ อ๋อมันไม่ถนัดบ่
ไม่ใช่ไม่ถนัดเดี๋ยว FC จะว่าเดี๋ยวจะก็โดนอันโน้นอันนี้น้องหมวย
อืมไม่โดนไม่โดนมุมกล้องเฉยๆอืม
โอ้
แซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บ อิ่มบ่
อิ่มแล้วเด้
บ่อ้ายมาตามหลังเอาขออีกจักโตจ้ะ
เอาเลย
นี่บางคนเพิ่นบ่กินนะไข่แบบนี้ครับ
เดี๋ยวสิซดน้ำ
ไข่อ่อน
อ๋อไข่มันอ่อนๆจะเป็นอ่อนๆเด้อจ้ะมันจะไม่เป็นทรงเนาะ
ครับ นี่ครับ เขาเรียกไข่อ่อนนะครับผมเนี่ย
อือฮึ
แต่สำหรับบ่แรงแห้งแซ่บ <laughs> อื้อหือ
อุ๊ยแซ่บๆอร่อยมากดีใจได้กินต้มอึ่งอีกรอบหนึ่ง อื้อหือ
ไอ้เตรียมไว้ให้อยู่12 กิโล
โอ้โฮ กินเบิดปีบัดนี้ฟรีซไว้บ่
พอดีครับ ไม่ฟิต ต้ม
อืม
ต้มแล้วก็แช่ตู้เย็น
อ๋อคือเอามาอุ่นกินตอนไหนก็ได้บ่
พี่อะบ่เข้าใจความหมายคำว่าฟิตเนี่ยหมายถึงว่าต้มแล้วเอาไปฟิตบ่หรือว่าฟิตอึ่งสดนะครับผมเนี่ยบ่ได้เอาอึ่งสดไปฟิตหมายถึงว่าต้มแล้วค่อยเอาไปแช่ตู้เย็นนะ
ของฟรีซบัดนี้อยากกินก็เอามาอุ่นกิน
ห้องฟิต เอามาอุ่นกินแม่นครับ
อุ๊ย เหมือนอาหารแช่แข็งอะนะพี่น้องฟีลเดียวกัน
แม่น
คล้ายๆเด้อจ้ะ
แต่ว่าเราทำสุกแล้ว
แม่นๆอุ๊ย อันนี้หมวยอิ่มเด้อจ้ะกิน4-5โตเนาะจ้ะ ไข่มันใหญ่อีหลีค่ะพี่น้องกินได้ส่ำนี้กินหลายก็สิแบบเมาเนาะจ้ะพี่น้องกินพอประมาณเนาะ
พี่ก็เมาคือกันถ้ากินหลาย
กินเพื่อให้หายอยากเราชอบกินเราเห็นเราก็ต้องกินนะ
พี่ก็เมา เมารักพี่นะ
นั่น
<laughs>
<laughs> พี่เพิ่น น่ารักค่ะไม่ดื่มแอลด้วยนะคะพี่บ่าวแดงนี่ อื้อฮือ อันนี้หิวจริงบ่หรือว่า
หิวจริง
มากินเฉยๆ
หิวจริง
เดี๋ยวจะได้ปิดคลิปลาพี่น้องอะนะจ๊ะขั้นตอนวิธีทำบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะก็คืออธิบายง่ายๆต้มซั้วก็คือเอาน้ำต้มอึ่งใส่ใบบักขามอ่อนนั่นล่ะจ้ะไปใส่พริกป่นข้าวคั่วแล้วก็
ครับ
หอมรวมเนาะจ้ะต้นหอมผักชี
ครับ บางคนถามว่าอยากได้น้ำเหลืองๆแบบนี้ทำยังไงไอ้ตัวนี้จะบ่ได้ใส่น้ำปลาร้านะครับพี่น้องแต่บางพื้นที่ต้มซั้วนี่ต้องใส่น้ำปลาร้านะครับผมแต่ว่าผมจะบอกอย่างหนึ่งคือแล้วแต่ความชอบนะครับผม
เออแล้วแต่ความชอบเนาะ
ถ้าคนใดบ่มักน้ำปลาร้ากะเอาแค่น้ำต้มอึ่งที่เขาปรุงมานี่นะครับผมแล้วก็มาใส่พริก
อืม
นะครับผมพริกป่นนะครับผมแล้วก็ข้าวคั่วนะครับผมแล้วก็ใบพักผงชูรสเล็กน้อยไม่ใส่มะนาวนะครับผมเพราะว่าเราจะเอาความเปรี้ยวนะครับผมของใบมะขามอ่อนนะครับพี่น้อง
อือฮึ อืม
ของใบมะขามอ่อนแล้วมันก็เปรี้ยวแล้ว
นี่ล่ะ สูตรบ้านพี่บ่าวแดงเด้อจ้ะหมวยมาหมวยก็บ่เคยกินเราก็เคยกินต้มซั้วเทื่อแรกคือกันจ้ะพี่น้องแซ่บคือมันจะมีความหอมของข้าวคั่วเนาะจ้ะเข้ามานะซดแบบบ่อยากวางช้อนปานใดบ่แม่นใส่สมุนไพรบ่
ครับ บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่ครับไอ้ใส่ใจลงไปแน่
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น โอ้โฮ <laughs> คือพี่ตั้มเลยพี่ตั้มก็ใส่ใจคือกัน
แน่นอน
มื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่บ่าวแดงเนาะจ้ะหลายๆเด้อจ้ะแล้วก็คุณแม่นะคะ ต้อนรับเป็นอย่างดีต้อนรับทีมงานที่มาทำคลิปเนาะจ้ะมาทำซีรีส์เป็นอย่างดีด้วยต้มอึ่ง12กิโลเด้อจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวตอนเย็นน้องแพทก็มาเอาอึ่งอีก
ใช่กินกับแพท Channel เนาะจ้ะน้องแพทพี่หนุ่ยพี่เบียร์
จะมาเอาอึ่งสั่งไว้ให้พี่หนุ่ย4 กิโลน้องแพท4 กิโลเป็น8 กิโลน้องแพทโทรมาสั่งไว้
ค่ะ ยิงเป็ดก็สิได้กินต้มอึ่งเดะนี่ คือเก่าเนาะค่ะ ถ้าหมวยกินสดลวด กินมูมมาม กินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะ แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้ เมนูนี้ หมวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ